ใครสนใจไหมคะตัวนี้รหัส A สองหนึ่งห้าร้อย
เอสองหนึ่งห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
เอาคืออย่างไร
เอา
A
ใส่ข้อใด
เขาใส่
A สองหนึ่งห้าร้อยเอาไปเลยเอาไปใช้หน่อย
ใส่ได้พี่ป๊อปมาเอา
ฟ้าหาร้อย
เอ โอ เธอใส่ได้โยนี่
เอด่าจะได้บ่
เมนเอโอใส่ได้ค่ะ
ใส่แบบใส่แบบโชว์หน้าอกแบบ
เอโอ ห้าร้อย
เรามีอะไรเราก็โชว์ไปเลยค่ะ
มาแล้วนะ เอเอเอสองหนึ่งห้า
เอโออุ้ยแต่ว่าอยู่นี่ไม่ขึ้นมาแล้ว
เอาแม่ ไอบี
เอโอเธอ เธอแคปฉันดีใจ
บอ บอบอไปส่งเด้อมาเอาเอง
เออมาเอาเองเนี่ย
ว่าเยอะ
นะคะเอโอชโลธรเธอได้แล้วค่ะชุดนี้ฉันเชียร์ให้เธอสุดใจ
หนูใส่ได้ค่ะนะแคบค่ะอย่าเพิ่งพอกเบ้าค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ
โอเคเอโอชโลธร
เอาขึ้นมา
ผู้ใดดามาเจอกันนะพี่คอย
ไทยดามาเจอกัน
หมอลำสตอรี่ มีโยพร้อม
พี่ปอไปแล้ว
มาค่ะ A สองสองค่ะ A สองสอง
ฟ้าพีเอเจ้าขอมาจากว่าชั่วโมง
ผ้าทวิตนะคะแต่ว่าข้างในซับในนะไม่คัน สื่อยุห่างนี่แหละ
ไม่เรียนเกมหรอ
ไม่มีค่ะมีแต่เสื้อ ใส่ไปทำบุญได้เพราะที่ใส่ผ้าถุงไหมใส่กับผ้าถุง
โอ้ใส่กับ
แมน
ใส่ไปวัด
เอาไปเลยสองร้อยห้าสิบ A
สองสอง
A สองสองสองร้อยห้าสิบบาท A สองสองสองร้อยห้าสิบบาทคือคนคนตัวเล็กได้เพราะมันน่ารักมันเป็นทรงนี้ คนหน้าอกใหญ่ใส่ก็ไม่น่าเกลียด A สองสอง ห้าสิบบาท แม่ดูสาวสาวขายของสนุกดี ฝึกไว้ฝึกไว้
หลุน
หนูหนูไปหลุดของหนูขึ้นแล้วนะ
หลุน
หลุนน้ำแม่ค่ะใครไม่
ซีแมนผู้เดียวกันบอดูดู
ฉันผู้พิมพ์รหัส
ดูดู
มาขายของค่ะเราไม่ได้มาดราม่านะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
มีไหมคะ
นี่แหละเนาะเขาหอยจนแจกสุดๆยังของเจ้า
คนเยอะ
ไม่ถ้าอันนี้ขายได้แต่ว่ารอลุ้นอันนั้นเราแค่นั้น
ใช่แต่ก็รอลุ้นมันก็
ขอคนที่รับได้ค่ะ
มาค่ะ เอ สองสอง
พี่ดาวครูดาวครูดาว A สองสองครูดาวแคป ดาวใดดาวใด ดาวเห็นไหมคะโอเค
ดาวภาษาอังกฤษ ดาว D O W D
D A I
A I
ครูดาวแคปเจอร์ น่ารักจะตาย
ไปเลยค่ะ
จอยจับหัวตรงไหนเด้อ
ไปแล้วนะ
ใส่ไปวัดค่ะ
ใส่ไปไว้
แคปหน้าจอหรือยังเมื่อกี้
แคปแล้วคนที่อยากได้เขาจะไม่ติดนะคะว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกับเราถ้าเราไปซื้อต่อให้แพงแค่ไหนแต่ถ้าเราชอบเราก็ซื้อนี่
โอเค
อันนี้ใช้กับหนูได้
ไม่ได้ติดนะคะ
อันนี้
ถ้าสมมติว่าใครบอกว่าแพงก็คือเลื่อนผ่านไปเลยไม่ต้องเม้นนะคะเขาจะบอกว่าคิดไม่
ก็ไปซื้อที่อื่น
อันนี้สวยมากมันเป็นจัมป์สูท
เอาคือตัวนั้นเลย
ไซส์ไซส์ M
เออคือสี
พี่แอนใส่ได้
เอาไปใส่คูข่อย
ขาว
S M ไซส์ M ตัวนี้น่ารักมาก
เอาไปใส่คูข่อยเร็ว
ตัวนี้น่ารักเป็นผ้าสองชั้นแบบนี้เลยนะคะ งานอินทูออนค่ะ งานอินทูออน
จะดูกี่โอ้ยดู
จริง ๆ มันเป็นสีเข้มเข้ม
ใช่
เข้มหน่อยนะคะ เข้ม เข้มหน่อย แต่ว่าในในนี้มันจะ
เนี่ยมันคือ
จะเป็นเขียวอ่อน
มันสีถือฟิลเตอร์มันแต่ว่าจริง ๆ มันจะเป็นเข้มเลย เขียว เขียว ใส่แล้วเขียวจริง ๆ นะคะ อันนี้ไซส์ M นะ ไซส์ M S M ขอ S ได้เป็นกางเกงจำสูตรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคนตัวสูงจะจะล้างต้อง
สองพัน ใช่ใช่
ต้องต้องสูงประมาณ
เอวเหียงใครงาม ถ้าเอวยาวคือหลัก
A สอง สองยังเนาะคือถาม
สอง
สอง
ตลอด
สาม
สามค่ะ
สองสาม A สองสามเอาไป
รุ่นกับคนเอฟแล้วต้องรุ่นต้องราคาอีกเลยพี่น้อง
เออ แมน
อันนี้ไม่ได้คิดราคามาก
พร้อมเปย์ขอบคุณแม่พัชร
เราไม่ได้คิดราคามาก่อน
ี ลูกอ่อนไหม
สามร้อย
ต้องนั่งอยู่นี่
เออแล้วสิกินแล้วค่ะ
เราติดตีราคาให้เองเลย
สามร้อยห้าสิบบาท
เอาไปเลยค่ะสามร้อยห้าสิบรวม
เอาไปเลยค่ะ
เอาที่สี่
ส่งค่ะ แม่
ถึงแล้ว
ขายแบบแจกไหม
เอาแม่ พี่มี่เอาแม่เอาไปใส่คู่กันนี่
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
รหัส
สามร้อยห้าสิบค่ะ
A สามสองร้อยสามร้อยห้าสิบบาท A สองสามสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาเด้อพี่น้อง
อันนี้สวยนะ
กกเอา